กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มีกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งให้โอกาสแก่สถานประกอบกิจการ ที่ต้องการพัฒนาฝีมือแรงงาน แต่ไม่มีงบประมาณ รวมถึงผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สามารถเข้ามากู้ยืมได้ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งล้านบาทค่ะ ทั้งนี้เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน หากทำสัญญากู้เงินจากกองทุนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะได้รับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จาก สามเปอร์เซ็นต์ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จึงขอเชิญชวนสถานประกอบกิจการ และผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน เข้ามาใช้บริการเงินกู้เพื่อการพัฒนาฝีมือแรงงานกันนะคะ
การกู้ของกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานครั้งนี้เนี่ยเป็นการกู้ที่ไม่คิดดอกเบี้ยสอดคล้องกับนโยบายขององค์กร ที่จะมุ่งมั่นพัฒนาขีดความสามารถของพนักงานให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าบุคลากรของเราเนี่ยถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญขององค์กรที่จะช่วยผลักดันให้บริษัทเติบโตต่อไปได้ในอนาคตครับผม
ที่ผ่านมาเรามีปัญหาในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุง หรือแม้แต่เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตเรามาตลอด ซึ่งพอเราได้เงินจากกองทุนเหล่านี้มา เราเองได้มีการคัดสรรหรือไปเสาะหาหลักสูตรต่างๆ เพื่อมาพัฒนาให้กับพนักงานของเราเอง เพิ่มผลผลิตให้กับการผลิตของเรา ผมก็เลยคิดว่ามีส่วนช่วยในการจรรโลงให้บริษัทเราสามารถก้าวต่อไปได้ในตลาดของการแข่งขันในอนาคตนะครับ
จากประสบการณ์ที่บริษัทเราเนี่ยใช้กองทุนนี้มา เจ็ด ปีต่อเนื่องนะครับ ก็มองว่ากองทุนนี้เป็นกองทุนที่คุ้มค่าและให้ประโยชน์กับ เอส เอ็ม อี จริงๆ ขั้นตอนในการขอกู้ต่างๆเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับผม เพราะว่า ในทุกๆขั้นตอนเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยให้บริการให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่องจนกว่าเราจะได้เงินทุนกู้กลับมานะครับผม
การที่ได้รับรับกองทุนนี้มา ก็ต้องขอบคุณกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่หยิบยื่นโอกาสนี้มาให้ผม ผมขอเชิญชวนเพื่อนร่วมธุรกิจเดียวกันและนอกธุรกิจเข้ามาร่วมกู้กับกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ผมคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับผมแล้วก็เพื่อนๆด้วย เช่นเดียวกันครับ
ศูนย์